ไม่รู้ว่าเราจะได้เข้าหรือเปล่านะครับ เจ้าหน้าที่ ไป กัน
ถ่ายรูปหน้าป้าย หน้าป้าย วนไม่ได้ครับต้องจอดทิศตะวันออกของเปรสเดน
ขอบคุณครับผม เฮ้ยยกโชว์ซะหน่อยครับ เดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปกันนะครับ ไป เขาว่าจังไดวะหัน
ข้างในก็เข้าไปได้
อ๋อ
เขาอยู่ขับในสนามอะไรเนี่ย
อ่า
สีหวยนะ ผู้ใดชีวิตขับ
<laughs> นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้สักครู่นี้นะฮะ การ์ดเขาไม่ให้เข้าไปข้างในนะครับ หมายถึงเข้าไปขับในสนามนะครับเขากำลังปิด ทำทางอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ ซ่อมแซมให้เราเข้าไปดูได้ นี่ก็อยู่ข้างหน้า ตัวนั้นก็จะเป็นสนามนะครับ ตัวนั้นก็เป็นเขาพนมรุ้งจำลอง ตรงนั้นก็จะคือ เขาเรียกอะไรนะสักอย่างนะที่เป็นรูป ปิกาจูใหญ่
สายจำลอง
เขาเรียกอะไรไม่ไอ ปิกาจูอะปิกาจู
โกคาร์ทเหรอ สนามโกคาร์ท
ไม้ปิกาจู
ไหน
ปิกาจูอะ อะไรศิวลึง
ใช่ใช่ใช่
ศิวลึง อันนี้เป็นสนามโกคาร์ทนะ สนามโกคาร์ทอยากเล่นอะ
เขาให้เล่นเลย ไปเล่นอีกสนามหนึ่งดีกว่าตอน
ที่ไหน
กลับไปอีกสนามหนึ่ง
มีหลายสนามนะครับ
ถูกกว่า
โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน วันนี้เรามากับรุ่นพี่นะครับ GS 1000 และก็ ZX1000 นะครับ ZX1000 นี่ ถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ ครับหลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าสนามจะเป็นยังไง World Championship นะครับ วันที่ 12-13 มีนาคมนี้นะครับ จะจัดที่นี่นะครับ ติดตามชมในเพจของ บุรีรัมย์แคสเทิลได้นะครับ พอขี่เข้ามาแล้วรู้สึกถึงความเป็น กลิ่นของความแรงนะครับ มันรู้สึกนะครับ
แล้วพวกเราจะเป็นใคร แข่งที่ไหนกูขี่บิ๊กไบค์ไปกันเป็นร้อย รถทัวร์ตามมาอีกเป็นกองร้อยที่พวกกูเนี่ยรุ่นใหญ่ไม่ใช่ทีมของเด็กน้อยลองคิดดูให้ดีดีก็ที่มึงเห็นน่ะมันยังน้อย 2 ปีพวกกูซิลไป6แชมป์ทั่วไทยต่างรู้ดีไม่มีหน้าไหนนั้นมันล้มแชมป์
ขึ้นทางนี้เหรอ นี่นะครับบรรยากาศ รถทำความสะอาด สนามคนมาทำงานก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถกว้างนะครับ ถ้ามีงานคือตรงนี้ไม่มีที่จอดรถพอเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ที่นักแข่งเขาเดินไปนะครับผ่านช่องนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดรถของ นักแข่งนะครับ เป็นรถตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆ ก็จะจอดบริเวณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดบูธนะครับ Honda Big Wing นี่จัดบ่อยเขาก็จะ สร้าง ไว้เลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นพิษต่างๆของนักแข่งนะครับ เดี๋ยวมาขอคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ฝั่งนู้นนึกว่าฝั่งนี้เปิด อ๋อนึกว่าฝั่งนี้เปิดเปิดฝั่งเดียวครับเปิดฝั่งเดียว
โอเคเราจะกลับทางเดิมนะครับ
ฝั่งใดเปิดฝั่งนู้น
เราจะไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งที่เราผ่านเข้ามาเพื่อที่จะไปดู <coughs> สนามนะครับ ว่าสนามจะเป็นยังไงนะครับ พื้นที่น่ายกมากครับน่าหัดยกมาก บริเวณนั้นก็คืออาจจะเป็น บริเวณที่ใช้แข่ง แร็กนะครับ ใช้แข่งความเร็ว ทางตรงนะครับ ก็น่าจะเป็นที่จุด ออกประมาณนี้นะครับ มุ่งหน้าไปฝั่งโน้นนะครับ นี่ตัวจันให้ชมนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยมาหรอกนะครับ สวยงามมากเลยครับ แล้วเราก็จะจอดถ่ายรูปกันตรงนี้สักแชะสองแชะก่อนนะครับ จากที่เราถ่ายรูปเสร็จเราก็จะไปดูสนามกันนะครับ ตามมาเด้อ นี่นะครับพอขึ้นมาก็จะเจอ นี่นะครับขอเป็นข้าพระบาท ลงพระบาททุกชาติไปครับผมเหนื่อยครับ ตรงนี้ ไกด์ นี่คืออะไรครับไกด์
อ๋อโซนนั่งไงเวลาเราซื้อตั๋ว ถ้า ยังไง A B C เราซื้อเราได้นั่งโซนไหน มันก็จะบอกตำแหน่ง ถ้าเรานั่งแบบ VIP ก็จะ รู้หน่อยรู้หน่อย มากพวกนักแข่งก็จะ นั่งในแท็ก คิวส่วนมากเนี่ยดูแบบ แต่ดูตรงไหนได้มันมองเห็นทั่วสนามหมดเลย
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นผมชอบผมชอบนั่ง
อธิบายสนามหน่อยครับ
อ๋อนี่แหละที่ ผมว่าผมเป็นอะไรที่ภูมิใจเลยเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยของบุรีรัมย์เนี่ยก็คือ นี่สนามนี้เป็นหน้าเป็นตาเลยทั้งฟุตบอลแล้วก็สนามแข่งรถผมว่า ทำให้บุรีรัมย์มีชื่อเสียงแล้วก็ดูดีขึ้นมา ภายในไม่กี่ปี ก็มีสนามแล้วก็จัง นี่ก็นี่รูป ในหลวงเราต้องไหว้ทุกครั้งที่เรามา นะครับดูพื้นที่นี่ผมเคยไปขับรอบหนึ่ง สนุกมากลองมาดู
อันนี้คือถ้าไม่ใช่นักแข่งนี้
ที่
โอกาสที่จะเข้าไปเหยียบสนาม
ก็
ระดับโลกแบบนี้เป็นไปได้ไหมครับ
ได้ครับก็เป็นเพื่อนกันก็มาเข้าไปดู ขี่เล่นๆ เนี่ยผมก็นั่งแถวนี้ ว่ามัน
นี่นะครับบรรยากาศ
ดูได้
อันนี้จะเป็นสแตนนะครับ สแตนอัศจรรย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดสตาร์ทนะครับ
นี่คือทางตรงนี่ที่ความเร็ว
ตรงนี้ทางตรงสร้างความเร็วได้เท่าไหร่ครับ
300 ได้สุด ก็รถผมมาวิ่งก็283
ได้ถึง283
Okay.
ระยะทางกี่เมตรครับจากโค้งนั้นมาถึงโค้งนู้น
400ประมาณ
ประมาณนั้น ก็คือทางตรงที่สุดของสนามนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
สนามนี้มีกี่โค้งครับ
ผมไม่เคยนับเอาจริงนะ
ไม่เคยนับ
มัน
นับให้ดูหน่อย
นับเลย 1
1นะครับ
2
2
หนุนโค้ง3นู่น
3โค้งไกลเลยนะครับ
แล้วก็4
4แล้วก็ 5ตรงนี้นะครับ
5 นี่
6
6
6ตรงนู้นนะฮะ
6
6 6โค้งใหญ่เลย
ครับเรา7ตรงนู้นเลย เรามาโค้งนี้ไม่นับแล้วกันประมาณ 7-8 โค้งแล้วกัน
ประมาณ 7-8 โค้งนะครับ อันนี้รองรับฟอร์มูล่าวันขับได้หรือเปล่าครับตอนนี้
เนี่ยอันนี้ ผมว่า
พื้นสนามแข่งได้ไหมครับ
มันได้นะแต่เขาว่ามัน <laughs> ว่าไม่ได้
เขาว่าไม่ได้นะแต่มันได้นะ
แต่ผมว่า มันได้นะลอง
สเกิร์ตของฟอร์มูล่าวัน มัน สักกี่มิลกันก็ไม่รู้นะ
น่าจะ นิดเดียวแต่นี่
ตอนเวลารับรางวัลนี้รับตรงไหนครับ
ไหนล่ะมันจะมีที่ได้มันจะ อะไรวะ นั่น
อ๋อตรงนั้นนะครับ
นั่นเลย
ขอให้รับรางวัลรับถ้วยกันตรงนั้นเปิดแชมเปญกันนะครับ นะฮะ ซึ่งถ้า ไม่ VIP จริงๆเข้าไม่ได้นะครับ
2 ปีพวกกูซิลไป6แชมป์ทั่วไทยต่างรู้ดีไม่มีหน้าไหนนั้นมันล้มแชมป์กองหน้าแต่ละคนไม่ไหวสัตว์มันยากที่จะหาตัวจริงมาไล่จับเยี่ยกองเชียร์นั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยลีจะปีกซ้ายจะปีกขวาจะหาใครมาเทียบอีก
อากาศฟาด เย็บกระจาย ของที่ไหนเนี่ย ฝั่งกระจาย ออกทีอะไร
นี่จะเป็นพิษต่างๆนะครับ ที่ จุดของนักแข่ง พี่อธิบายหน่อยพี่ อธิบายให้ผมรู้หน่อยครับ
อะไรไปไหนอ๋อ
ผมอัดวิดีโออยู่ครับพี่
เป็นช่อง channel ของ
ผมจะทำช่องนะฮะ
วูดดี้ด้วยเนี่ยก่อน
อันนี้ไม่มีแรงอธิบายเลย
นี่แหละอธิบายนะครับ
เราจะตัดช่วงนี้แบบ
ก็สนามก็ มีทั้งหมด 12 โค้งนะครับ
12 โค้งนะครับ
โอ้ยเรานับ พลาดไปได้ไงเนี่ย 8 9 10 11
เรานับได้ 7เหรอ นับแบบไหนเนี่ย
แบ่งเป็นโค้งซ้าย 5 โค้งโค้งขวา 7 โค้งนะครับ
ครับผม
ความยาวรอบสนาม 4.554 กิโลเมตรหรือประมาณ 4 กิโลครึ่งนะครับ
4 กิโลครึ่งครับผม
หนึ่งรอบใช้ความเร็วประมาณ1นาที30วินาทีสำหรับรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ที่เร็วๆนะครับ
ครับ
มีไฮไลท์อยู่ 3 ช่วงคือโค้ง1โตโยต้าจนถึงโค้งช้าง
ถึงนู้น
มีระยะทางทางตรง
ถึงนู้นนะครับ
1 กิโลเมตร
ทางตรง1กิโลเมตร ตรงนี้1กิโลนะฮะ
ใช่1กิโลทางตรงเนี่ย
ไหนบอก400
ทำความ
เออเฮ้ยหรือ
300
มันไอสนามนั่นดิ
ทำ
ไอ้นั่นมันไอ
ความเร็วได้สูงสุด 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
315 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ยางรอบสนามมีทั้งหมด 120,000 เส้น
120,000 เส้นนะพี่
อันนี้เป็นยางใหม่ทั้งหมด
ยางใหม่ทั้งหมดเลย
ถ่ายรถเดี๋ยวถ่ายรถ
ยางที่วางกันชนอยู่นะฮะ
แล้วก็ ตรงนี้ก็คือปล่อย รถได้ทั้งหมด 38 คัน
38 ครั้ง
35 ถึง 38 แล้วก็สนามเราก็คือมี
ครับ
ความจุ 50,000 ที่นั่ง ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง
50,000 ที่นั่งนะฮะ
422 วัน
422 วัน
เปิดทำการวันที่ 4 ตุลาคม 2557 ตอนนี้ก็
นะครับ
2 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้
2 ปีแล้ว
อันนี้ก็คือทั้งหมด
เร็วเธอลืมไปเลย
บนเนื้อที่ 1,200 ไร่นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็มีโรงแรมบิ๊กบ็อกขึ้นมาด้วย ขนาด 80 ห้อง เนื้อที่ 1,200 ไร่ก็มีทั้งหมด 5 สนามนะครับมีโกคาร์ทเพิ่งเปิดไปเมื่อวัน
โกคัส
4 ตุลา นะครับ
ครับ
แล้วก็มี ตัว circuit
ครับ
สนาม drift สนาม drag สนามซูเปอร์ครอส
ครับ
ครับผม
ประมาณนี้
อันนี้เขามาจอด ทำอะไร
อันนี้จอดโชว์ครับ รถของพี่เอกสวัสดิ์ครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าอยากปิดสนามนี้ก็ 1 วันคิด 400,000 บาท ถ้าเป็นการซ้อมนะครับ ครึ่งวันคิด 250,000 นะครับ
อย่างงูอย่างวาย
อ๋อ
ครับ
250,000 ก็คือปิดสนามเลย
ก็ ปิดสนามเลยครับ
แล้วถ้า biker เขาอยากมาซ้อมนี่เขาคิดรายวันยังไงครับ จะจัดเป็นเดือนหรือว่า
เขาเรียกเป็น track day ครับ track day เป็นสนามเป็นผู้จัดนะครับ
เป็น track day อ๋อ ทางสนามจะจัดขึ้นมาเองนะครับพี่
ก็ ขอให้ใส่ชุดนะครับ เป็นชุดเต็มเลย
ครับ ชุดเต็มครับผม
นะครับผม ใช่ แล้วก็ หมวกกันน็อกอะไร safety เรียบร้อยนะครับถุงมือนะครับ
ครับ
เรียกว่า track day นะครับ ก็
track day
ติดตามทางเพจนะครับของสนามของเรานะครับ
ครับ
BIC นะครับ www.bic.co.th นะครับ
ครับ www.brc นะครับ
จะเขียนว่า track day นะครับ ก็จะแบ่งเป็น track day มอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะครับ
ครับ และรถยนต์
มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะเป็นครึ่งวันนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงนะครับ
ครึ่งวัน
จนถึง11 โมง อันนี้ก็คือ 2,500 บาทนะครับ
2,500 นะครับ
ทั้งวันเนี่ยตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเราคิด 3,500 บาทนะครับ
3,500 ทั้งวัน
ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยครึ่งวันเราคิด 3,500 ทั้งวันเราคิด 5,000 นะครับ
อ๋อ
นี่ก็เป็น track day นะครับ
track day แต่ละวันนี้คือลงแต่ละครั้งนี่ใช้เวลากี่นาทีหรือว่ากี่รอบพี่
Track day เนี่ยเราจะดูจำนวนรถ
ครับ
แล้วเราก็ดู จริงๆอ่ะถ้ามันตามสล็อตเนี่ยหนึ่งสล็อตจะวิ่งได้ประมาณ40คัน
อ๋อ
40คันเนี่ยก็จะแบ่งเป็น ทุกๆ20นาทีนะครับจนกว่าจะครบเวลา
ครับ อ๋อ
ที่กำหนดไว้นะครับ
ครับผมถ้ามีปัญหาคือขี่เข้า pit เข้ามาได้เลย
ถ้ามีปัญหาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับเรียกว่า marshal นะครับ
ครับ
เข้าช่วยเหลือนะครับ ไม่ต้อง
อืม
คือจอดอยู่กับที่นะครับหรือว่าวิ่งหลบเข้ามาในโซนที่ปลอดภัยครับ
ครับ อ๋อโซน safe zone นะครับ
ใช่ครับ
อืม
ที่เรายืนอยู่เรียกว่า pit lane นะครับ ตรงนี้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อ๋อตรงนี้ pit lane นะฮะตรงนี้เขาเรียกว่า
ใช่ครับ
pit lane
ถ้าวันปกติมีแข่งรถถ้ารถมาจอดแบบนี้นะครับ ถ้าเราเดินมา
ครับ
ถ่ายรูปขอลายเซ็นนักแข่งแล้วก็ ถ่ายรูปรถเนี่ยเขาเรียกว่าตรงนี้เรียกว่า กิจกรรม pit walk
อ๋อกิจกรรม pit walk
ถ้า grid walk เนี่ยคือรถจอดก่อนสตาร์ทแล้วเราไปถ่ายรูปนั้นเรียกว่า grid walk ครับ
Grid walk นะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้แฟนคลับทุกคนเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมครับ จะเข้ามาได้แต่เฉพาะ
เข้ามาได้ครับ เฉพาะ เข้ามาได้เฉพาะ
แล้วพวกเราจะเป็นใคร มีแข่งที่ไหนกูขี่บิ๊กไบค์ไปกันเป็นร้อยทั้งรถบัสรถทัวร์ตามมาอีกเป็นกองร้อยทีมพวกกูเนี่ยรุ่นใหญ่ไม่ใช่ทีมของเด็กน้อยลองคิดดูให้ดีดีก็ที่มึงเห็นน่ะมันยังน้อย
2 ปีพวกกูซิลไป6แชมป์ทั่วไทยต่างรู้ดีไม่มีหน้าไหนนั้นมันล้มแชมป์กองหน้าแต่ละคนไม่ไวสัตว์มันยากที่จะหาตัวจริงมาไล่จับเยี่ยกองเชียร์นั้น